สวัสดียามเย็นครับผมเอสเพชรวารินนะครับ ว่าจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะครับมัน ไก่มันมีประมาณ20กว่าตัวนะครับ ชุดนี้นะครับชุดแสงทองแล้วก็ ปิ่นคีรีหยกคีรีนะครับ พอดีไม่มีใครถ่ายรูปให้ผมนะครับเดี๋ยวผมส่งตัวอย่างบางตัวให้นะครับ เพราะบางตัวมันถ่ายรูป มันก็เหมือนไม่ได้ถ่ายครับมันไม่นิ่งเลยนะครับ แต่ไก่สุขภาพแข็งแรงทุกตัวครับนี่ครับ นี่นะครับไก่นะครับถ้า มั่นใจหรือว่า ยังไงก็เดี๋ยวผมจะคัดตัวสวยๆให้นะครับ แล้วก็แข็งแรงให้นะครับ ตัวละ300นะครับไก่นะครับ นี่นะครับรุ่นนี้นะครับ มันจะมีประมาณ เกือบ20ตัวนะครับนี่ครับ อีก3ตัวไม่ใช่นะครับอีก3ตัวจะเป็น9 ล้านแล้วก็ เทา300,000นะครับ มันจะมีตัวโตอยู่3ตัวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมั่นใจหรือจะให้ผม คัดให้นะครับเดี๋ยวผมจะคัดตัวที่สวยแล้วก็ตัวโตๆกับเพื่อนนะครับแล้วก็ สมบูรณ์ที่สุดให้นะครับ มันถ่ายไม่ได้เลยครับมัน <laughs> ลูกไก่ไม่นิ่งเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีใครถ่ายให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับลูกไก่นะครับ ชุดนี้นะครับตัวละ300นะครับ มันจะมี เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตัวขาวนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับไม่ใช่นะ3ตัวจะมีอยู่3ตัวนะครับไม่ใช่นะครับ นอกนั้นใช่หมดเลยนะครับนี่นะครับ เป็นแสงทองแล้วก็เทา300,000ไม่ใช่ แสงทองปิ่นคีรีหยกคีรีนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆ สนใจหรือมั่นใจนะครับ ที่จะให้ผมคัดให้นะครับเดี๋ยวผมหยิบตัวที่สวยให้เลยนะครับ มันจะออกสีสาแล้วก็สีเทานะครับแล้วก็แดงๆหน่อยนะครับ ถ้า ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะคัดให้นะครับเทาๆก็มีนะครับเทาๆนะครับ ออกเทาๆก็มีนะครับ ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวผมจะทักไปนะครับนี่ครับ ลูกไก่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ทักไปนะครับ นี่ครับไก่ครับแข็งแรงครับไก่สมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้ามั่นใจยังไงก็เดี๋ยวผมจะคัดให้นะครับพี่มันจับถ่ายรูปไม่ได้นะครับลองถ่ายแล้วครับมันไม่นิ่งเลยนะครับ สวัสดีครับ